เปิดก่อนใครไปล่องเรือดินเนอร์ Royal Princess เปิดวันแรกนะคะ วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน หลังจากล็อกดาวน์ไปนานสหลายเดือนเลยทีเดียว ช่วงนี้ล่องเรือทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ล่องเวลา หกโมงเย็นถึง สองทุ่ม เช็คอินได้ตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นดีดีราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ต้องจองภายใน สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ ใช้ได้ถึงปีหน้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สนใจทัก รักยิ้มทัวร์ที่ ไลน์ แอด รักยิ้มทัวร์หรือโทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก ห้า สี่ สี่ สาม สาม นะคะ ช่องอาหมวยพาเที่ยวขอเวลาเดี๋ยวเดียวกดถูกใจหรือกดไลค์แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะแจ้งเตือนนะคะ